ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Miga Moon เข็มทิศที่เข็มของมันชี้ไปทางทิศเหนือตลอดเวลานั้น เป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไป และปัจจุบันนี้ไม่มีใครคิดว่ามันเป็นของน่าทึ่งอีกแล้ว แม้ว่าตอนที่มันถูกประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรก จะต้องเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์แน่นอน นานมาแล้วในจีน มีสิ่งประดิษฐ์ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้น เรียกว่า ชินันชา รถม้าประเภทหนึ่ง ที่มีรูปคนชี้ไปทางทิศใต้ตลอดเวลา ไม่ว่ารถม้าจะถูกวางไว้อย่างไร รูปคนก็จะหันและชี้ไปทางทิศใต้เสมอ เครื่องมือที่น่าสนใจนี้ถูกคิดค้นโดยโคเท ผู้เป็นหนึ่งในสามจักรพรรดิของจีนในยุคเทพนิยาย โคเทเป็นบุตรชายของจักรพรรดิยูฮี ก่อนที่เขาจะเกิด มารดาเขาได้เห็นภาพทัศน์ที่บอกล่วงหน้าว่า บุตรชายของเขาจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เย็นในฤดูร้อน เธอออกไปเดินเล่นในทุ่งหญ้าเพื่อรับลมเย็นที่พัดมาในช่วงเวลาสุดท้ายของวัน และมองอย่างมีความสุขขึ้นไปยังท้องฟ้าเบื้องบนที่มีแสงดาว เมื่อเธอมองไปยังดาวเหนือ น่าแปลกที่จะบอกว่ามันยิงแสงสายฟ้าสว่างจ้าออกไปทุกทิศทาง หลังจากนั้นไม่นาน โคเทบุตรชายของเธอก็ถือกำเนิดขึ้นบนโลกใบนี้ เมื่อถึงเวลาที่โคเทเติบโตขึ้น เขาสืบทอดตำแหน่งแทนพระจักรพรรดิยูฮี บิดาของเขา การครองราชย์ในช่วงเริ่มต้นได้พบกับปัญหาอย่างหนักจากกบฏชิยู ผู้ก่อกบฏคนนี้ต้องการให้ตนเองเป็นพระราชา และเกิดการสู้รบมากมายที่เขาสู้มาจนถึงเวลานี้ ชิยูเป็นผู้ใช้เวทมนต์ชั่วร้าย ศีรษะของเขาทำจากเหล็ก และไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ ในที่สุด โคเทก็ประกาศสงครามกับกบฏคนนี้ และนำกองทัพไปออกรบ กองทัพทั้งสองพบกันบนที่ราบทาคุโรคุ จักรพรรดิโจมตีศัตรูอย่างกล้าหาญ แต่จอมเวทนำหมอกหนาทึบลงมาปกคลุมสนามรบ และขณะที่กองทัพของจักรพรรดิกำลังเดินหาทางไปมาอย่างสับสน ชิยูก็ถอยทัพของเขาพร้อมกับหัวเราะเยาะที่หลอกกองทัพของจักรพรรดิได้สำเร็จ ไม่ว่าทหารของจักรพรรดิจะแข็งแกร่งและกล้าหาญเพียงใด กบฏพร้อมกับเวทมนต์ก็สามารถหลบหนีไปได้ในที่สุด โคเทกลับไปยังวังของตน เขาคิดและไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งว่าจะเอาชนะจอมเวทได้อย่างไร เขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ยอมแพ้ หลังจากคิดอยู่นาน ก็คิดค้นชินันชาขึ้นมา โดยมีรูปคนชี้ไปทางทิศใต้เสมอ เพราะในยุคสมัยนั้นยังไม่มีเข็มทิศ เมื่อมีเครื่องมือชิ้นนี้ในการบอกทาง เขาจึงไม่จำเป็นต้องกลัวหมอกหนาทึบที่สร้างขึ้นโดยจอมเวท เพื่อทำให้ทหารของเขาสับสนอีกต่อไป โคเทประกาศสงครามกับชิยูอีกครั้ง เขาวางชินันชาไว้หน้ากองทัพ และนำทางไปยังสนามรบ การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างจริงจัง กบฏถูกขับไล่ไปข้างหลังด้วยกองทหารของจักรพรรดิ เขาจึงกลับไปใช้เวทมนต์อีกครั้ง และเมื่อเขาพูดคำแปลกๆ เสียงดัง ทันใดนั้น หมอกหนาทึบก็เข้ามาปกคลุมสนามรบ แต่คราวนี้ไม่มีทหารคนใดสนใจหมอก ไม่มีใครสับสน เมื่อโคเทชี้ไปยังชินันชา เขาก็หาเส้นทางพบและนำกองทัพไปได้โดยไม่พลาดแม้แต่ครั้งเดียว เขาตามล่ากองทัพกบฏอย่างใกล้ชิด และขับไล่พวกเขาไปทางด้านหลัง จนมาถึงแม่น้ำใหญ่ โคเทและบรรดาทหารพบว่าแม่น้ำสายนี้มีน้ำท่วมเอ่อล้น และไม่สามารถข้ามได้ ชิยูใช้เวทมนต์ข้ามแม่น้ำไปพร้อมกับกองทัพของตนได้อย่างรวดเร็ว เขาหลบอยู่ในป้อมปราการบนฝั่งตรงข้าม โคเทผิดหวังอย่างมากเมื่อพบว่ากองทัพของเขาถูกหยุดไว้ เพราะเขาเกือบเอาชนะกบฏได้แล้ว ก่อนที่แม่น้ำจะหยุดเขาไว้ เขาทำอะไรไม่ได้ เพราะสมัยนั้นยังไม่มีเรือ ดังนั้นจักรพรรดิจึงสั่งให้ตั้งกระโจมตรงจุดที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ วันหนึ่ง เขาออกมาจากกระโจม หลังเดินไปสักพัก ก็มาถึงสระน้ำ เขานั่งลงบนฝั่งและครุ่นคิด ใบไม้กำลังร่วงหล่นจากต้นไม้ริมฝั่งน้ำ ก่อนลอยไปมาอยู่บนผิวของสระน้ำ ไม่นาน โคเทก็หันมาสนใจแมงมุม แมลงตัวเล็กๆนี้กำลังพยายามขึ้นไปในใบไม้ที่ลอยอยู่ใกล้ๆ และในที่สุดก็ทำสำเร็จ ไม่นานมันลอยอยู่เหนือน้ำไปยังอีกฟากหนึ่งของสระ เหตุการณ์เล็กๆนี้ ทำให้จักรพรรดิผู้ชาญฉลาดคิดว่า เขาอาจสามารถสร้างบางสิ่งบางอย่าง ที่สามารถพาตนเองและทหารของเขา ข้ามแม่น้ำในแบบเดียวกับที่ใบไม้พาแมงมุมไปอีกฟากหนึ่งได้ เขาลงมือทำงาน และไม่ลดละ จนกระทั่งประดิษฐ์เรือลำแรกได้สำเร็จ เมื่อเขาพบว่ามันสำเร็จแล้ว ก็ให้ทหารของตนสร้างเรือเพิ่ม และในไม่ช้าก็มีเรือมากมายพอสำหรับทหารทั้งกอง ตอนนี้ โคเทนำกองทัพข้ามแม่น้ำ และโจมตีกองบัญชาการของชิยู เขาได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ และได้ยุติสงครามที่ทำให้ประเทศของเขาเดือดร้อนมานาน จักรพรรดิผู้มีปัญญาและผู้มีคุณธรรมผู้นี้ไม่หยุดพัก จนกระทั่งเขาทำให้คนทั่วทั้งแผ่นดินได้รับความสงบและความเจริญรุ่งเรือง เขาเป็นที่รักของประชาชน ซึ่งตอนนี้ได้รับความสุข และความสงบมาเป็นเวลาหลายปี ภายใต้การปกครองของเขา เขาได้ใช้เวลามากมายในการสร้างสิ่งประดิษฐ์อื่นๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน และก็ทำหลายอย่างได้สำเร็จ นอกจากเรือและชินันชา ที่ชี้ไปยังทิศใต้ เขาครองราชสมบัติอยู่ประมาณหนึ่งร้อยปี จนวันหนึ่ง ขณะโคเทมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ทันใดนั้น ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดง บางสิ่งบางอย่างเปล่งประกายราวกับทองคำที่พุ่งลงสู่พื้นโลก เมื่อมันเข้ามาใกล้เขามากขึ้น โคเทก็เห็นว่ามันคือมังกรตัวใหญ่ มันเข้ามาใกล้และก้มศีรษะลงต่อหน้าจักรพรรดิ จักรพรรดินี และข้าราชบริพารต่างหวาดกลัว จนต้องกรีดร้องพร้อมกับวิ่งหนีไป แต่จักรพรรดิยิ้ม และเรียกให้พวกเขาหยุด และพูดขึ้นว่า จงอย่ากลัวไปเลย นี่คือสารจากสวรรค์ เวลาที่นี่ของข้าได้หมดลงแล้ว จากนั้นเขาก็ขี่มังกร ซึ่งเริ่มพุ่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้า เมื่อจักรพรรดินีและข้าราชบริพารเห็นดังนั้น พวกเขาจึงร้องออกมาพร้อมกัน รอก่อน เราต้องการไปด้วย พวกเขาทั้งหมด วิ่งและจับหนวดของมังกรไว้ พยายามขึ้นขี่มัน แต่เป็นไปไม่ได้ที่คนจำนวนมากจะขึ้นไปบนหลังมังกร หลายคนกอดหนวดมังกรไว้ จนเมื่อมันพยายามจะบินขึ้น หนวดมันก็หลุดออกมา และพวกเขาก็ตกลงบนพื้น ในขณะเดียวกัน จักรพรรดินีและข้าราชบริพารสองสามคนก็นั่งอยู่บนหลังของมังกรอย่างปลอดภัย มังกรบินสูงขึ้นไปบนฟ้า ภายในเวลาอันสั้น จนคนที่ถูกทิ้งไว้อย่างผิดหวังในวัง มองไม่เห็นพวกเขาอีกต่อไป หลังจากนั้น คันธนูและลูกธนูก็ตกลงสู่บนพื้น บนลานในพระราชวัง ข้าราชบริพารจำได้ว่ามันเป็นของจักรพรรดิโคเท พวกเขาจึงเก็บมันไว้อย่างระมัดระวัง และรักษาไว้เป็นวัตถุอันศักดิ์สิทธิ์ในวัง